ท่านผู้ชมคะในปัจจุบันนี้นะคะ การที่เราทำงานเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องมองหาอาชีพเสริมไปด้วยนะคะ ไม่ได้หมายความว่าเราจะตกงานหรืออะไรนะคะ เพียงแต่ว่ามันก็เป็นความมั่นคงของชีวิตนะคะ จากโควิดเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าบางครั้งเนี่ยอาชีพเสริมก็กลายมาเป็นอาชีพหลักได้นะคะ และในวันนี้ค่ะเราก็จะมีแขกรับเชิญ ซึ่งเป็นผู้บริหารของวงการบันเทิงเลยนะคะ แต่ว่าก็ได้มีอาชีพเสริมค่ะ แต่อาชีพเสริมนี้เนี่ยเกิดจากการที่มองเห็นจังหวะโอกาสและสถานที่ด้วยค่ะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ ก็คือคุณธิติพรจุติมานนท์นะคะ เป็นเจ้าของร้านบ้านท่าน้ำนนท์เจ้าพระยา Antique Cafe ค่ะ สวัสดีค่ะบอยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ชาลอต
ถามที่มาที่ไปก่อน
ทีแรกแค่อยากจะมีบ้านมีติดน้ำเพราะว่าเราเป็นเด็กนนท์เราเป็นคนนนท์
อ๋อนั่นคืออยากอยากอยู่เอง
ใช่แล้วเราก็บอกในครอบครัวเราว่าถ้าเรามีบ้านติดน้ำมันคงจะ
อ่า
happy มีความสุขเพราะว่าบ้านเดิมเราเนี่ยเป็นบ้านติดน้ำก็จริงแต่ว่าเป็นของญาติพี่น้องเต็มไปหมด
ค่ะ อืม
ถูกแบ่งกันไป
อืมค่ะ
หลายชั่วอายุคนเราก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นเจ้าของ
อ่า
ที่ตรงนั้นจริง
แล้วหามาได้ยังไงบ้านหลัง
ๆก็ก็หามาสี่ห้าปีเรื่อยๆไม่ได้มีตั้งแต่สามสิบล้าน
<chuckles>
ไปสามโคกสิคุณบอยสามโคกเนี่ยได้ประมาณไร่กว่าอยู่ที่ประมาณสักสิบห้าล้านก็
อ่า
คุยเยอะก็บอกผมไม่มีปัญญาถ้ามันเยอะขนาดนั้น
อ่า อ่า
แล้วก็เมื่อปลายปีที่แล้วคุณย่าก็โทรศัพท์มาบอกว่าอยู่ดีๆก็จะมีบ้านหนึ่งมาขายบ้านญาติฉันนี่แหละเธอมาดูไหมมันปิดร้างมานานแล้วก็มาดูเสร็จโอ้โทรมขนาดนี้เลย
โอ้ใช่เห็นในรูปนี่แบบ
โทรมขนาดนี้เลยแต่ว่าเราเห็น location หมายความว่าบ้านมันติดน้ำ
ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าเออเนี่ยเป็นบ้านที่เราอยากอยู่วันนั้นโทรศัพท์ไปต่อรองราคาเขาเลย
อืม
เขาให้ส่วนลดตามที่เราอยากได้ซื้อเลย
ค่ะ อืม ณ ตอนนั้นเนี่ยคิดว่าจะอยู่ถูกไหม
คิดจะอยู่พี่ชาลอตไม่เคยคิดว่าจะทำเป็นร้านอาหารเป็นคาเฟ่หรือใดๆ
อ่า ค่ะค่ะ
แล้วคิดด้วยซ้ำว่าฉันจะรื้อบ้านหลังนี้
อืม
และฉันจะถมที่ตรงนี้สูงมาอีกสักเมตรหนึ่งเพื่อจะหนีน้ำเพราะ
อ่า อ่า เพราะน้ำท่วมตลอดเลย
น้ำท่วมตลอดจะหนีน้ำนั่นนั่นเราเป็นเจ้าของในโฉนดแล้วดำริว่าโอ้เดี๋ยวฉันจะรื้อแล้วอย่างนั้นในฝันเดี๋ยวฉันจะเอาสถาปนิกมาออกแบบนั่นนั่นกลางคืนมันก็ได้ยินเสียงอย่ารื้อ
ค่ะ อ
อย่ารื้อื
ม
ขนลุกเลยพูดแล้วขนลุกบ้านเก่าแล้ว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 ดูแบบดูมีของอ่ะดูขลังพอเราได้ยินแผ่วแผ่วหูแผ่วแผ่วตอนเราเราตื่นมากลางดึกเราก็รู้สึกว่าอย่าอย่าอย่ารื้ออย่ารื้อเราก็เลยตั้งอธิษฐานกลับว่าถ้าไม่รื้ออ่ะแล้วเราจะรักษาบ้านหลังนี้ได้ยังไงเพราะมันเป็นบ้านไม้ทั้งหลังการสร้างการ อยู่ของบ้านหลังนี้มันคือโบราณหมดเลย มันก็เลยเป็นไอเดีย ว่าถ้าอย่างนั้นก็อธิษฐานกลับเลยว่าถ้าจะไม่ให้เรารื้อบ้านหลังนี้ เมตตาเราหาช่างดีๆให้เรา ช่างมายากมากก็เหมือนสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งคือทุกอย่างมันโปร่ง เราได้ช่างไม้ที่ดีใช้คำว่าดีมากเสน่ห์ของบ้านหลังนี้ก็คือเขารักษาบ้านโบราณเอามาร่วมยุคร่วมสมัยกันดังนั้นข้างล่างเราจะเห็นฝาปะกลฝาปะกลไม้สักนั่นน่ะ เป็นห้องใหญ่ สองห้อง ซ่องห้องใหญ่สองห้องเป็นไม้ฝาปะกลอายุร้อยปี และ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  detail เราเยอะอะเนาะอย่างเช่นอ่ะสายไฟเนี่ยครับสายไฟเราเนี่ยเราบอกเลยว่าเราไม่เอาร้อยสายแบบแบบสมัยใหม่นะเราไม่เอา loft นะเราไม่เอา เราต้องการตีกิฟซึ่งช่างที่ช่างไฟที่มามา รับทำตีกิฟเนี่ย เราเปลี่ยนช่างไฟดิวสี่ห้าคนนะ คนเราถึงเจอคนนี้แล้วสิ่งหนึ่งที่ เป็นสิ่งที่ ต้องพาทุกท่านมาดูก็คือ เป็นสิ่งที่ทำให้บอยรักบ้านหลังนี้เป็นส่วนหนึ่งที่บอยรักบ้านหลังนี้และเราเชื่อว่า เวลาเรามาอยู่ที่บ้านหลังนี้เรามีความสุข ครอบครัวเรามีความสุข และที่สำคัญกว่านั้นก็คือ เรารู้สึกว่าเราผูกพันกับบ้านหลังนี้โดยไม่รู้ตัว คืออะไรตามบอยมา เจ้าของบ้านเดิมเนี่ยใช้ห้องนี้เป็นห้องพระซึ่งวันแรกที่บอยเดินทางเข้ามาที่บ้านหลังนี้ จะมีพระศักดิ์สิทธิ์จะมีของเยอะมากที่อยู่กับบ้านหลังนี้แล้วก็มีพุทธรูปมีกระดูกบรรพบุรุษมีรูปอะไรต่างๆนะครับก็เจ้าของเดิมเขาก็ขนย้ายออกไปแต่สองสิ่ง ที่ไม่ได้เอาไปเลยก็คือเสาสองต้นนี้นี่คือเสา ตะเคียนที่ พูดสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคนว่า ตอนสร้างเรือนนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยเจ็ด เขามีการ ปลุกเสกเป็นสายเวท เขาเรียกสายขาว ให้บ้านนี้อยู่เย็นเป็นสุขและนี่ก็เลยเป็นเสาที่เราเคารพรักและเราก็รู้สึกว่าท่านมีเมตตามากกับการ กับการอยู่ที่นี่มีสองต้น ก็อธิษฐานกับท่านตลอดว่าขอให้เรา รักษาบ้าน
ดูแลเรา
ดูแลบ้านให้กลับไปเหมือนยุค สองพันห้าร้อยเจ็ด ที่เจ้าของบ้านเขาสร้างบ้านหลังนี้เราจะไม่รื้อก็เลยก็เลยรู้สึกว่าวันนั้นที่เราจะนอนเราได้ยินเสียงว่าอย่ารื้ออย่ารื้อเนี่ยคงเป็นแม่นี่แหละไปบอกเราว่าอย่ารื้อนะครับ มองเรื่องนี้คุณผู้ชมว่านี่คือ โอกาสของบอย
อา
เราไม่ได้เป็น คนที่เติบโตมากับธุรกิจขายอาหาร
อา ใช่
เราเป็นนักข่าวบันเทิงครอบครัวเราก็ทำงานในวงการบันเทิงแต่สิ่งหนึ่งที่
อา
ที่มันมันมันจุดประเด็นเราก็คือ เรามีของดีแบบนี้แล้วเราทำบริหารเจ๊งเนี่ยมันท้าทายเรา
ค่ะ อืม
มันจึงเกิด
ค่ะ
เจ้าพระยาแอนทีคคาเฟ่ขึ้นมา
ค่ะ อันนี้ค่ะท่านผู้ชมจะให้เห็นนะคะว่า เราจะต้องรู้จักที่จะคิดนะคะ ต่อยอดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าบอยก็ทำร้านอาหารของเขายังไง ซึ่งมันเป็นความคิดที่ดีมากว่าบางทีไม่จำเป็นต้องรวยคนเดียวนะ